ชาวเน็ตแห่หาสาเหตุเกิดอะไรขึ้นทำไมเรตติ้งสร้อยนาคีเริ่มลด เปิดตัวตอนแรกมาอย่างพีคสำหรับสร้อยนาคีละครพญานาคเรื่องใหม่ของช่องเจ็ดที่ได้นาวทิสานาถมาเป็นตัวเดินเรื่องส่วนพระนางได้ดาวรุ่งของช่องอย่างบลิว วรพล และการ์ตูน ณัชชามาประกบคู่กันร่วมกับนักแสดงชั้นนำอีกมากมายอาทิแคท แคทรียา ดอม เหตระกูล นุกสุธิดาและอานัทลาพานิชและอื่นๆโดยตอนแรกสร้อยนาคีทำเรตติ้งได้สูงถึง สี่จุดสาม แต่แล้วในตอนที่สองปรากฏว่าเรตติ้งกลับลดลงเหลือเพียงแค่ สามจุดเจ็ด เท่านั้นงานนี้เลยหนีไม่พ้นชาวเน็ตออกมาวิจารณ์หาต้นสายปลายเหตุกันใหญ่บางก็ว่าอาจจะเป็นที่พระนางยังเล่นแข็งเจอนาวและรุ่นใหญ่กลบมิดบางก็ว่า ซี จี งูยังปลอมและอื่นๆ